ก็ลงอีกเอาหนึ่งสองสามขึ้นหน่อยเราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เห็นผู้ไปเห็น
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน อ้าวเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ